น่าจะเป็นปลาสลิด อุ้ยปลาดุกไงครับปลาดุก ตัวงามเลยครับอุ้ยปลาดุกงามเลยครับผม นี่ครับผม อุ้ยเบิ่งครับ ว้าว สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับออกมาทุ่งนานะครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศนะครับทุ่งนานะครับ หมอกกำลังลงนะครับมายามตอนคือเก่านะครับมื้อนี้ มาเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับที่ใส่ไว้นะครับ ผมจะใส่ไปจนกว่าน้ำจะบ่มีนะครับ นี่ครับมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับมื้อนี้ว่าสิเป็นอย่างไรนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับ น่าจะเป็นปลาสลิด อุ้ยปลาดุกไงครับปลาดุก ตัวงามเลยครับอุ้ยปลาดุกงามเลยครับผม เบิ่งครับอุ้ย ว้าว เบิ่งครับเบิ่งครับโอ้ งามเลยครับผมมีตัวงามเลยครับ นี่ครับผม เบิ่งครับปลาดุกครับปลาดุก คักเลยครับมือนี้ คักอีกแล้วครับ หมานแล้วครับมือนี้หมานแล้ว อุ้ยเบิ่งครับ ว้าว ปลาดุกนี่ตกงามๆครับผม สุดยอดเลยครับมือนี้ เบิ่งไกลๆครับ เบิ่งครับ เยี่ยมยอดเลยนะครับ นี่ครับปลาดุกล้วนๆเลยครับปลาสลิด บ่หลายนะครับปลาสลิด สามสี่โตนะครับนี่ครับปลาดุกนะครับ มีแต่โตงามๆเลยครับผม นี่ครับงานของแท้ครับมือนี้ คักเลยครับ เดี๋ยวเทใส่แยงนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ มื้อเช้าเจอกันนะครับ ส่วนที่ได้มือนี้นะครับ หมานเลยครับผมเบิ่งครับ คักครับมือนี้ ส่วนอันนี้ก็มื้ออื่นเช้าพอกันนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งนะครับ บรรยากาศดีนะครับทุ่งนาตอนเช้าๆนะครับ นี่ครับด้านนานะครับด้านนานี่ครับเป็นเป็นหนองน้ำนะครับ เพราะว่านานี่ครับปลาเขาจะลงหนองนะครับ มาเห็ดดักไว้แนวนี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ